ผมช่วยตัวเองทุกวัน ทั้ง ๆ ที่มีภรรยาผิดปกติไหมครับ?
ไม่ผิดปกติค่ะทำได้ไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะที่ที่มีคู่แล้วก็ตามนะเออก็สามารถช่วยตัวเองได้ค่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะแล้วก็สามารถทำได้นะคะไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นการผิดหรือเปล่านะคะเนาะซึ่งซึ่งซึ่งหมายถึงว่าอย่างบางคนรู้สึกว่าอ้าวก็มีภรรยาอยู่แล้วทำไมไม่มีเซ็กกับเขาอ่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็จริงๆก็ต้องทำความเข้าใจว่าต่อให้เรามีคู่อะค่ะเราก็สามารถที่จะช่วยตัวเองได้นะคะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะแต่เราก็ยังสามารถทำกิจกรรมกับคู่เราได้เหมือนเดิมนะคือบางคนน่ะเขาอาจจะชอบคืออาจจะชอบฟีลในการช่วยตัวเองอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นตราบใดที่เขาก็ยังทำกิจกรรมอะไรกับเราได้เหมือนเดิมก็ไม่มีปัญหาค่ะคือหมายถึงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะแต่จะมีปัญหาครอบครัวไหมอันเนี้ยต้องไปคุยกันเอาเองเออว่าแฟนเข้าใจไหมอ่าว่าเอ้ยเราช่วยตัวเองนะแต่เราก็มีเซ็กซ์กับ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 คุณเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นถ้าแฟนเข้าใจโอเครับได้ก็ก็มีปัญหาค่ะถ้ารู้สึกว่า
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม
ถ้าแฟนไม่โอเคเนี่ยอันนี้มันก็จะมีปัญหาแหละว่าทำไมต้องช่วยตัวเองอะทำไมแบบว่าเออไม่มีแบบเซ็กกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะอืม
ค่ะ
รักคืออะไร